อ่ะอ่ะพี่บอกค่ะ CeraVe วันนี้มาร่วมงานด้วย
ครับผม
แนะนำผลิตภัณฑ์ดี
อะไรนะครับ
แนะนำผลิตภัณฑ์ดี
แนะนำผลิตภัณฑ์ครับก็ CeraVe ก็มีโลชั่นคือที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีตัวขวดปั๊มแบบปกติ แล้วก็ตัวที่เป็นขวดกระปุกนะครับ ซึ่งวันนี้เขาออก Product ตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็น Intensive Moisturizing Lotion เลยนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของ ห้าเปอร์เซ็นต์ Hydro Urea เพิ่มขึ้นมา ใช่ ซึ่งเอ่อแบบที่คุณหมอที่อยู่บนเวทีเนี่ยแจ้งไปว่าคือปกติผิวเรามันมีอิฐกับมันมีอิฐกับปูนอะไรอย่างเงี้ยคือตัว CeraVe ที่เป็น CeraVe มันมี ceramide ที่เป็นส่วนผสมตัวหลักของเขาอยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นเหมือนปูนที่ที่แบบฉาบให้กับผิวผิวของเราอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ว่าตัว Product ใหม่เนี่ยมันเหมือนใส่ตัวส่วนผสมของอิฐเข้าไปด้วยครับ ซึ่งมันก็มีส่วนของ ห้าเปอร์เซ็นต์ Hydro Urea มันก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นไป ก็คือ Product ตัวนี้เหมาะกับคนที่ผิวแห้งมากๆ หรือว่าใช้ Product ตัวเก่าของ CeraVe แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราเอาอยู่ มันหมายถึงว่ามันยังมีความแห้งอยู่ ก็เลยอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งมากๆ แห้งไปจนถึงแห้งแห้งไปจนถึงว่ามีอาการคันเลย
หมอใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
เออผมใช้แล้วสิ่งที่ประทับใจมากๆกับ product ตัวนี้เลยคือ อย่างแรกเลยคือมันซึมไว ซึ่งมันเหมาะกับอากาศประเทศไทยนะครับ คือปกติครีมที่มันให้ความชุ่มชื้นมากๆเนี่ย ส่วนมากมันจะมีความเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยคือเอ่อด้วยความที่อากาศประเทศเรามันร้อน แล้วก็ชื้นด้วยอะไรเงี้ย เวลาใช้ product ตัวนี้ไปมันซึมไวแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าออกไปข้างนอกแล้วผิวผิวแบบรู้สึกว่า เอ่อ ยังไงนะผิวแบบเหนอะหนะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย
ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้หน่อยค่ะหมอ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์โลชั่นบำรุงผิวนะครับโดยเฉพาะมอยเจอไรเซอร์นะครับหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งมากๆนะครับแห้งไปจนถึงคันเลยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ให้ทุกคนได้เลือกใช้นะครับ CeraVe Intensive Moisturizer CeraVe Intensive Moisturizing Lotion นะครับมีส่วนผสมของ ห้าเปอร์เซ็นต์ Hydro Urea ด้วยนะครับ
ล่าสุดเพิ่งบินกลับมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ไปไหนมาคะ
ไปปารีสมาแล้วก็ไปเอ่อเยอรมันมาครับ
เป็นไงบ้างไปเจอแฟนๆที่
ก็แฟนๆที่นู่นก็น่ารักมากนะครับ แล้วก็ให้การตอบรับได้ดีมากๆเลย ใช่แล้ว
เห็นว่ามีไปเจอท่านทูตมีอะไรด้วยป่ะ
ใช่ครับก็ไปเจอท่านทูตที่ฝรั่งเศสมาครับ
part ของการไปทำงานที่นู่นมันยากยังไงบ้าง
ความยากก็น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เพราะว่าเราเดินทางกันบ่อยครับผม แล้วก็เอ่ออาหารการกินที่ มัน อ่าไม่คุ้นเคยด้วย แล้วก็หาอาหารไทยแถวนู้นคืออาหารไทยก็มีแต่ว่าจะค่อนข้างหายากนิดนึงใช่แล้วแค่นั้นแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องเวลาแค่นั้นเองครับ
ถือว่าได้ไปพักผ่อนด้วยไหมคะ
เอ่อสำหรับผมได้พักนิดเดียวเพราะว่าตัวเองต้องติดทำวิจัยด้วย
อืม
ใช่
อ่าเห็นมีล่าสุดมีโพสต์วิจัยด้วยก็ผ่าน
ใช่ครับเพิ่ง present ผ่านเสร็จไปครับ present ใหญ่ผ่าน
หายเหนื่อยไหมหมอ
เอ่อมันยังมีอีกมันยังมีอีก อีกนิดนิดหน่อยๆที่ต้องเก็บครับมันยังมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าสิ่งสิ่งที่มันเอ่อตัวใหญ่เนี่ยจบไปแล้ว
มันเหนื่อยแค่ไหนในช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยของการทำ วิจัย
ก็เหนื่อยแหละ <laughs> ก็เหนื่อยแหละครับก็มันก็มีงานอื่นๆเข้ามาก็มีถ่ายซีรีส์ซ้อมคอนเสิร์ต เอ่อมาไปแฟนมีตแล้วก็มาก็ทุกทุกทุกเวลาที่เราว่างแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ thesis อะไรเงี้ยใช่
เพราะเพื่อนๆน้องๆในค่ายก็ให้กำลังใจเราเนาะใน part ที่แบบ
เอ่อเรียกว่าทุกคนทั้งให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจในตัวผมด้วยไม่ใช่แค่ น้องๆที่เป็นนักแสดงแต่ว่าหมายถึงทีมงานทีมงานทุกๆคนตั้งแต่ทีมงานที่กองถ่ายแล้วเขาก็เข้าใจว่าผมมี limit ยังไงเรื่องเวลาอะไรเงี้ยทุกคนให้เวลาผมแบบว่าผมผมจะออกไปช้าหน่อยเขาก็เขาก็ยังให้เวลาเขายังเข้าใจนะโดยเฉพาะตอนโดยเฉพาะทีมซ้อมคอนเสิร์ตทุกทุกคนเข้าใจหมดเลยว่าเอ้ยถึงแม้ว่าตอนซ้อมรวมเนี่ยผมออกไปช้าสุด อย่างเงี้ยทุกคนก็แบบเออเข้าใจว่าเออทำไมผมต้องออกไปช้าสุดเพราะว่าแบบ คือณตรงนั้นมันเราอาจจะต้องทำวิจัยก่อนเสร็จแล้วค่อยเราค่อยออกไปซ้อมอะไรเงี้ยใช่
หลังจากนี้ก็สู้กันต่อไปอีกใช่ไหมหมอให้
ก็อีกนิดนิดหน่อยๆครับ
เพราะว่าแฟนหลายคนก็เป็นกำลังใจให้ อ่ะ
มันหนักขนาดไหน ถ้าเกิดเราตอนนั้นแบบ เกิด ซ้อม
เอ่อถึงจะหนักแค่ไหนแต่ว่าตัวเองก็ยังแบ่งเวลาให้ให้พักผ่อนพอเพราะว่าเอ่อจะบอกว่า มัน มันทำงานไปเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยวนไปสามสี่เดือนจนถึง จนถึงลูปที่ว่าเราเข้าใจสมองตัวเองดีว่าแบบเออพอมันจะเป็นมันจะเป็นหลายๆครั้งที่เวลาเราทำงานหนักๆไปสักพักหนึ่งสมองเราจะเริ่มไม่สั่งการ เพราะแบบ คือถึงแม้ขนาดว่าอ่านภาษาอังกฤษยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอันนี้เราจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเออเราต้องพัก เพราะผมผมส่วนตัวผมคิดว่าการพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน เพราะว่าถ้าเราพักไม่พองานที่ออกมามันก็จะไม่ดีถึงแม้ว่าเราถึงแม้ว่าจะฝืนทำงานไปสุดท้ายผมคิดว่าเราก็ต้องกลับมาแก้กับงานที่เราทำตอนที่เราสภาพเรายังไม่พร้อมอะเพราะฉะนั้นคิดว่าเราวันนี้เราพักผ่อนให้เต็มที่เราเอาเราเอาสมองที่มัน full function น่ะไปทำงานมันได้ประสิทธิภาพมากกว่า
อย่าง part อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันค่ะหมอ part ซีรีส์ปิดกล้องไปแล้ว
ครับ
เป็นไงคะ
ก็ปิดปิดไปก่อนที่จะซ้อมคอนเสิร์ตแล้วครับก็เดี๋ยวเรารอ on air ปีนี้ฮะบอกได้แค่นี้จริง
ขออีกทีได้ไหมคะ
ๆไม่ต้องมีคำถามอื่นเพราะว่าบอกได้แค่นี้จริง
โอ้ย อ้าว
แล้วความสนุกในกองก็ได้ค่ะ
ๆครับ
การทำงานในกองเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นทีมงานที่ผมไม่เคยเจอครับแล้วก็เพิ่งรู้จักกันตอนถ่ายก็คือพี่จ๋าเนี่ยให้ให้การดูแลพวกเราดีมากไม่ใช่แค่พี่จ๋าแต่ว่าทีมลูกลูกน้องลูกน้องพี่จ๋าด้วยก็คือทีมทั้งทีมเลยเนี่ยคือให้การต้อนรับเราอย่างดีมากแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวครับเดี๋ยวน่าจะได้เห็นอะไร ต่างๆมากมายเดี๋ยวค่อยเล่าตอนที่ช่วงซีรีส์ออกมาดีกว่า ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นข้อมูลที่ซ้ำผมว่าผมผมจะรอผมมีอะไรที่ผมมีอะไรที่อยากพูดอีกเยอะแต่ว่าผมว่าไว้พูดตอนที่ซีรีส์ออกมันน่าจะ meaningful มากกว่า
แต่คุณนะ แบบนี้อ่ะโอเคเอาคอนเสิร์ตที่ผ่านมาค่ะสำหรับ แอล โอ แอล
ครับ
พอรอบนี้ เพลงจากในสมบูรณ์ถือว่า ทำเอาหมอน้ำตาไหลเลย
เอ่อคิดว่า คิดว่ามันเป็นเพลงที่ทุกคนน่าฟังแล้วน่าจะรู้ความหมายดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยู่บนเวทีเราก็ต้อง perform ให้มันถึงนะเพราะว่าคิดว่าถ้าร้องเพลงนี้แล้วเรายิ้มไปยิ้มไปแบบส่งพลังงานบวกแบบ positive energy เหมือนเพลงเต้นไปเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับ กับ mood เพลง ใช่ซึ่งเพลงนี้ซีเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นเออผมผมคือคือคอนเนี้ยผมตามใจเขาว่าแบบเออเขาอยากทำอะไรเขาก็ให้เขาทำเพราะว่าเพราะว่าเราติดติดภารกิจเรื่องวิจัยเนาะใช่เพราะว่าแต่พอเราได้โจทย์นี้มาเราก็แค่ต้องตีความว่าเฮ้ยเพลงนี้เราจะ perform ยังไงให้มัน เอ่อเรียกว่าสมบูรณ์กับเพลงที่เพลงที่มันเพลงที่เราต้องเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองมันคือเรียกว่าเป็น เรียกว่าเอาการเรียกว่าเอาเทคนิคด้านการแสดงเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยใน perform ด้านนี้ด้วย
แต่ก็ถือว่าออกมาได้สมบูรณ์จริงๆเป็นชื่อเพลงนะ
นะ ขอบคุณครับ
ตอนนั้นมันเป็น feeling แบบมันไหลตามอารมณ์ความรู้สึกของเพลง
เอ่อมี เรียกว่ามีมีมีอะไรหลาย ๆ อย่างในในใจที่มันอยากจะบอกกับเพลงนี้ดีกว่าใช่
เห็น feedback ไหมแฟนๆเขาแบบโอ้โห ตกใจกับการ
ก็พอเห็นครับ เออก็ก็เห็น
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็คิดว่าเราก็เอ่อคิดว่าสิ่งที่เราคิดมากับโชว์นี้เราก็ถือว่าเราทำได้เต็มที่แล้วก็แล้วก็ success กับสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อออกไปอืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เพลงนะเราก็มีการได้ปล่อยจอยปล่อยอารมณ์เล็กๆในเพลงเต้นโจโจนิดนึงของเรา
อ่าใช่ ก็
ไว้ไหม
เรียกว่า แอล โอ แอล มันก็เป็นคอนที่ทุกทุกคนมันต้องคิดคือด้วยความที่มันรวมหลายคนมันก็ต้องมีหลายอารมณ์ถูกไหมมันก็เราก็เลยคิดว่าเออเพลงนี้เราเศร้าแล้วเพลงนี้เราก็ต้องมาจอยบ้าง
สนิทกับร่างกายมากขึ้นนะคะ
อะไรนะครับ
สนิทกับร่างกายมากขึ้น
ก็ระดับหนึ่งพอประมาณ
เออ ก็ขอแบบเรียนจอยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเต้นโจโจอย่างเงี้ย
เราก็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 ทำเต็มที่ทุกโชว์นั่นแหละเออผมก็คิดว่าแค่นั้นเองครับผม
เออ
ขอบ ขอบค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้างั้นฝาก